ด่วนที่สุด ข่าวใหญ่จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย สร้างความฮือฮาในปี 2026 ด้วยการเสริมกำลังครั้งใหญ่ทางทหารด้วย VT4 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูง ไม่ใช่แค่รถถังที่มีเกราะหนา และปืนใหญ่ ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างแม่นยำทำให้มันกลายเป็นสุดยอดอาวุธไฮบริดแห่งสนามรบ และที่ทำให้ทั่วโลกต้องตกใจคือ ราคาที่ไทยจ่ายต่อหนึ่งคันถูกกว่าที่หลายคนคิดมากติดตามให้จบเพราะในวิดีโอนี้เราจะพาไปเจาะลึก VT4 รุ่นล่าสุดของไทยฟังก์ชันใหม่ๆ และราคาจริงที่ทำให้มันถูกพูดถึงไปทั่วโลก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Autos Garage ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวรถยนต์ซูเปอร์คาร์ไปจนถึงเทคโนโลยีทางการทหารที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากพวกเรา ปี 2026 ประเทศไทย ประกาศจัดหารถถังVT4รุ่นใหม่ จากจีน ที่พัฒนาโดยบริษัทนรินโค ซึ่งเป็นที่รู้จัก ในฐานะรถถังหลักเจเนเรชันที่ 3 ที่ทันสมัยแต่รอบนี้ไม่ใช่ VT4แบบเดิมๆอีกต่อไป เพราะมีการติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ทำให้มันไม่ได้เป็นเพียงรถ ถังแต่กลายเป็นอาวุธโจมตีระยะไกล ที่สามารถรับมือได้ทั้งรถถังศัตรูและแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำ VT4ปกติมีจุดเด่นอยู่แล้ว ทั้งเกราะป้องกันแบบ ERA Explosive Reactive Armor ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลปืนใหญ่ ขนาด 125 มิลลิเมตรแต่รุ่นใหม่ของปี 2026 ที่ไทยได้รับการส่งมอบนั้นเพิ่มศักยภาพ ด้วยการยิงขีปนาวุธเลเซอร์ไดที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเกินกว่าขีดความสามารถของรถถังทั่วไป ในแง่ราคานั้นคือสิ่งที่น่าจับตามองเดิมที VT4รุ่นมาตรฐานมีราคาประมาณ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อคันแต่ในรุ่นปี 2026 ที่อัปเกรดระบบขีปนาวุธ และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงราคาพุ่งไปอยู่ราว 7.5 ล้านดอลลาร์ต่อคัน หรือประมาณ 280 ล้านบาทไทยแพงขึ้นจริงแต่ยังคงถูกกว่ารถถังตะวันตกอย่าง M1A2 Abrams ที่มีราคาเกิน 10 ล้านดอลลาร์ สิ่งที่ทำให้ VT4คุ้มค่าก็คือความหลากหลายในการใช้งานไม่เพียงแต่โจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน แต่ยังสามารถป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศ ในระดับต่ำเพิ่มความได้เปรียบในการรบทั้งเชิงรุกและเชิงรับ จุดสำคัญอีกอย่างคือระบบดิจิทัลแบบใหม่ที่ติดตั้งมาใน VT4ปี 2026 รถถังไทย จะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยอื่นแบบเรียลไทม์รู้ตำแหน่งศัตรูทันทีผ่านระบบ Battlefield Management System กลายเป็นการรบแบบเครือข่าย ที่ไม่ใช่เพียงรถถังคันเดียวแต่เป็นทั้งกองรบที่ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดมีเสียงวิจารณ์ว่าการลงทุนเช่นนี้อาจทำให้ไทย ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและฝึกกำลังพลเพิ่มแต่ รัฐบาลไทยมองว่านี่คือ ความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ มากกว่าเรื่องตัวเลข เพราะภูมิภาคนี้กำลังแข่งขันด้านกองทัพอย่างต่อเนื่องทยไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองล้าหลังได้ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ การซื้อVT4จากจีนยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนแน่นแฟ้นขึ้น และเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังหันไปหาทางเลือกใหม่ๆ ไม่ได้พึ่งพาแค่อาวุธจากตะวันตกเพียงอย่างเดียว ด้านเทคนิคเองก็มีการแก้ไขจุดอ่อนเก่าๆ เช่นเครื่องยนต์ที่เคยถูกวิจารณ์ว่ากำลังไม่แรงพอ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกำลัง 1,300 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ทำให้วิ่งคล่องตัวขึ้นในสภาพภูมิประเทศแบบไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือพื้นที่ลุ่มน้ำ VT4 รุ่นใหม่นี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังวางตำแหน่งกองทัพในแบบใหม่ ใช้รถถังที่ไม่ใช่แค่เกราะเหล็ก แต่เป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ยิงแม่นยำมีระบบดิจิทัลและป้องกันตัวเองได้ครบวงจร สรุปแล้ว VT4 รุ่นปี 2026 ของไทย ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้อรถถังแต่คือการลงทุนในอนาคตด้านความมั่นคง ที่จะสร้างความได้เปรียบทั้งในสนามรบจริง และในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ VT4 รุ่นใหม่ของไทยปี 2026 กับราคาที่หลายคนพูดถึงคุณคิดยังไงบ้าง การตัดสินใจของไทยครั้งนี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าหรือเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตา คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามข่าวออโตสการาจเพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารล่าสุด